สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเพาะเมล็ดผักชีง่ายๆนะครับ แค่ 2 วันนะครับ ก็งอกแล้วนะครับ มาครับผมมีวิธีการทำอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ต้มน้ำนะครับ ให้สีอุ่นๆนะครับ นิ้วสามารถจุ่มได้นะครับ ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ แล้วเราก็แกะเมล็ดผักชีนะครับ นี่นะครับเมล็ดผักชีนะครับเขาก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้นะครับ เราจะยังไม่บดละเอียดนะครับ เราจะนำไปแช่น้ำก่อนนะครับ นี่ผมก็จะปลูกแค่นี้พอนำไปแช่ในน้ำเลยครับ นี่นะครับ ก็นำไปแช่ในน้ำแบบนี้นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเมล็ดที่เราแช่น้ำครึ่งชั่วโมงนะครับ เขาก็จะอมน้ำนะครับ ไว้แบบนี้เลย ทีนี้นะครับเราจะทำการบดให้เม็ดเขาแตกนะครับ นี่นะครับ เราก็หาทิชชู่มารองนะครับ แล้วก็ หาอะไรมาบดเลยครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราบดไปแล้วเม็ดเขาจะแตกแบบนี้นะครับ ภายใน1เม็ดนะครับเขาจะมีเม็ดสาขาย่อยอยู่ข้างในอีกครับออกมาเราจะได้ เม็ดเบี้ยนะครับถึง2เม็ดนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่แบ่งให้เขาแตกนะครับเขาก็จะทำการ ออกยากนะครับ เราต้อง บดให้เขาแตกออกนะครับ ก็หลังจากเราบดจนเม็ดเขาแตกหมดทุกเม็ดแล้วนะครับ ก็ให้หากล่องโฟมนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีกล่องโฟมนะครับ ใช้กล่องอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วนำกระดาษทิชชู่นะครับ มารองพื้น1แผ่นนะครับ แล้วเอาเมล็ด ผักชีนะครับที่เราบด ลงมา ใส่ไว้ในนี้เลยครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่อีกหนึ่งแผ่นนะครับมาทับไว้ด้านบนแบบนี้ครับ ทีนี้นะครับเราก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มเลยครับ แล้วเราก็ปิดกล่องเก็บไว้นะครับ นี่นะครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวอีก2วันเราจะมาดูอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับก็เป็น เมล็ดผักชีที่เราเพาะไว้3คืนกับอีก2วันนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อ๋อข้างๆนี้เริ่มขึ้นราแล้วครับ นี่ครับเป็นไงครับ เริ่มงอกแบบยาวเลยนะครับ นี่ครับ เพียงแค่3วันกับ2คืนนะครับ ผักชีของเราก็เริ่มงอกแล้วนะครับเห็นไหม ทีนี้นะครับเราก็นำเมล็ดผักชีของเราไปปลูก ทีนี้นะครับ เราก็นำเมล็ดผักชีที่เราเพาะลงไปปลูกกับดินได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็เป็นวิธีการเพาะเมล็ดผักชีนะครับให้งอกภายใน3คืน2วันง่ายๆเลยนะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปเพาะปลูกกันดูนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ